และแล้วก็ถึงวันสร้างสถิติโลกใหม่ของชาวไทย ในการสร้างโฟโต้อัลบั้มที่ใหญ่ที่สุดในโลก กับการร่วมแรงร่วมใจจากช่างภาพ และคนไทยทั่วประเทศ เพื่อนำเสนอความมหัศจรรย์ของสถานที่ท่องเที่ยวไทยให้ทั่วโลกได้รับรู้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ The One รวมไทยใจเดียวกันกับการสร้างสถิติโลก 10 สถิติครับ
ใช่ค่ะ ก็ตลอดระยะเวลาที่เราทำลายสถิติโลกกันมาแล้วทั้งหมด 6 ครั้งเนี่ยนะคะ เราก็ได้เห็นลูกหลานเพื่อนๆพี่น้องคนไทยทั้งหมดเนี่ยนะคะ มีความรักความสามัคคีที่จะสร้างสิ่งดีๆ ให้กับประเทศชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่รายการของเราต้องการนั่นก็คือการเห็นคนไทยมารวมตัวกัน แต่มารวมตัวกันเพื่อทำสิ่งดีๆ เราจะมาทำสถิติโลกที่ 7 ของรายการของเราในวันนี้ นั่นก็คือ การทำโฟโต้อัลบั้มที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ประเทศจีนนะครับทำไว้เป็นโฟโต้อัลบั้มเหมือนเปิดอัลบั้มรูปเนี่ยนะฮะเขาทำไว้4
ค่ะ
คูณ 5 เมตรครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาทำให้ใหญ่กว่าเขานั่นก็คือ4 คูณ 6 เมตรครับ ต้องทำให้ได้ครับ ขอต้อนรับคณะกรรมการของเรานะครับ ท่านแรกนะครับ คุณวินิตรังพึ่งบรรณาธิการอนุสารอสทครับ สวัสดีครับ และท่านที่สองครับ คุณทัศสวงวรกุลนายกสมาคมนักข่าวบันเทิงครับ และท่านที่สามคุณทัชชะรัตนศักดิ์ครับ กรรมการสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยครับ นี่ก็คือโฉมหน้าของสักขีพยานและกรรมการที่จะมาตรวจสอบการทำลายสถิติโลกในวันนี้นะครับ
และตอนนี้เราจะมาฟังการนำเสนอสถานที่ต่างๆ ของประเทศไทย ผ่านโฟโต้อัลบั้มที่ใหญ่ที่สุดในโลก กับทีมแรกในหัวข้อ Natural ธรรมชาติที่สวยงามของประเทศที่ถูกบันทึกลงในอัลบั้มนี้
ได้ถ่ายภาพแล้วก็ได้ไปรวบรวมภาพถ่ายจากทั่วประเทศเพื่อมาอยู่ในโฟโต้อัลบั้มเล่มนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของปก เราใช้ชื่อว่า Thailand the Perfect Harmony นะคะ เหตุผลที่เราเลือกชื่อนี้เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนใครก็ตามที่มาดูโฟโต้อัลบั้มนี้ค่ะ จะได้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของประเทศไทย เราจะใช้เป็นเลขหนึ่งซึ่งเป็นเลขหนึ่งไทย เพราะว่าเราเป็นคนไทยนะคะ เรามีตัวเลขมีภาษาเป็นของตัวเอง เราก็เลยเลือกเลขหนึ่งไทย โดยการที่จะใส่ภาพต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยของเราไว้ในปกเล่มนี้ด้วย
สำหรับภาพแรกนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงานะครับ ซึ่งถ่ายโดยคุณพี่พงศรมะใบครับผม
ซิมิลัน เป็นหมู่เกาะที่มีความสวยงาม แล้วก็เป็นสวรรค์ของนักดำน้ำติด1 ใน 10ของโลก
ใต้น้ำเนี่ยยังมีปะการังที่สวยงาม ซึ่งทำให้ดึงดูดนักดำน้ำมาได้มากทีเดียวครับผม
ภาพต่อไปนะคะ เป็นทะเลแหวกจังหวัดกระบี่ค่ะ
ซึ่งทะเลแหวกเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะครับ ในช่วงเวลาที่น้ำลงมากที่สุดของวันครับ เราจะมองเห็นเนินทรายสีขาว ซึ่งสามารถเชื่อมเกาะทั้ง3เกาะเนี่ยเข้าด้วยกันครับผม ซึ่งภาพนี้พวกเราใช้เวลารอทะเลแหวกเนี่ยนานมากทีเดียวครับผมภาพต่อไปนะครับ เป็นภาพของเขาศกที่เขื่อนรัชประภาครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม
เขาศกมีทะเลสาบสีเขียวมรกตซึ่งไม่ได้หาดูได้ง่ายๆ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย แหล่งธรรมชาติเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นอุทยานป่าดิบชื้นที่เก่าแก่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ
ต่อไปนะคะเป็นภาพบนนะคะ ก็คือน้ำตกทีลอซูจังหวัดตากค่ะ น้ำตกทีลอซูนับเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์เลยก็ว่าได้ ถ่ายโดยคุณรอตวงฤทธิปัญญาค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ช้างไทยค่ะ ช้างไทยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยของเรา ส่วนภาพสุดท้ายของเราสองคนนะคะ ก็คือภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายค่ะ
ภูชีฟ้าเนี่ย ถ้าเราเรียกว่าทิเบตเนี่ยเป็นหลังคาของโลกนะครับ เราจะสามารถเรียกได้ว่าภูชีฟ้าเนี่ยเป็นหลังคาแห่งสยามประเทศเลยทีเดียวครับ
เห็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีของประเทศไทยแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนหันมาท่องเที่ยวไทยกันมากขึ้นด้วยค่ะ
คงต้องกล่าวถึงภาพที่น้องๆถ่ายกันเองก่อนภาพทะเลแหวกนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆของช่างภาพธรรมชาติก็คือการรอคอยนะครับ แสดงว่าเราไม่ได้ไปเราตั้งใจเพื่อที่จะไปให้ได้ภาพที่ดีที่สุดของสถานที่นั้นๆมานะครับ ก็ถือว่าต้องขอชมเชยว่ามีความเป็น ช่างภาพธรรมชาติอยู่ในตัวเองทั้งคู่เลยนะครับ
ขอชมเชยนะคะว่าน้องทั้งสองคนแล้วก็ทั้งทีมเนี่ยถ่ายได้สวยมากนะคะชอบที่มันง่ายๆที่สุดแล้วก็สื่อความหมายที่สุดก็คือช้างไทยนี่เองค่ะ ช้างอยู่ในป่าแล้วเขาก็มีความสุขกับการอยู่กับโขลงของเขามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ อันนี้ต้องขอชมเชยค่ะ ในเรื่องของการเลือกภาพมานะคะ
แต่ละแหล่งเป็นแหล่งธรรมชาติที่ สุดยอดของเมืองไทยนะครับ น้องๆสามารถที่จะถ่ายทอดความเป็นสุดยอดออกมาได้ ทางภาพถ่ายเนี่ยนะครับ
มาถึงการนำเสนอในหัวข้อต่อไปคือ Traditional and Art ที่นำเสนอภาพประเทศไทยผ่านศิลปะประเพณีวัฒนธรรมที่คนทั้งโลกต่างหลงไหล จะมีที่ไหนบ้างและเป็นอย่างไร มาชมกันเลยครับ
นิวกับพี่บีก็ได้รับมอบหมายค่ะ ให้ไปจัดการเรื่องภาพของ Tradition and Art หรือว่าศิลปวัฒนธรรม มาเริ่มกันที่ภาพแรกค่ะเป็นวัด รายค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะก็ถ่ายโดยคุณณนัทบวรนะคะมีหลายคนนะคะ เปรียบวัดนี้เป็นเหมือนกับสวรรค์บนดินค่ะ มาที่ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพ
ภาพต่อไป มวยไทยครับ
ค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะก็ถูกสร้างสรรค์โดยคุณสุรพงษ์บัวเจริญนะคะ และที่สำคัญที่นิวภูมิใจในภาพมวยไทยก็เพราะว่ามวยไทยเอกลักษณ์ก็คือ จะมีท่วงท่าที่ดุดันแต่แฝงไปด้วยความอ่อนช้อย และ
ภาพนี้ประเพณีสงกรานต์ครับ
เรามีการเคารพ บูชาบรรพบุรุษและผู้ใหญ่ผ่านประเพณีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ แล้วก็ยังมีการละเล่นด้วยคือ
ใช่คือการสาดน้ำสงกรานต์นะครับ แล้วภาพต่อไปก็คือภาพวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดพระแก้วครับ
ภาพต่อไปค่ะ เป็นประเพณียี่เป็งค่ะ จากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ การที่ปล่อยโคมก็มีความหมายเหมือนกับเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า ยังเป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเหนือด้วย นอกจากเป็นของชาวไทยแล้วนะคะ
เราไปดูกันที่ภาพต่อไปนะครับ ภาพนี้นะครับก็คือภาพปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สาเหตุที่เราเลือกภาพนี้ก็คือปราสาทหินพนมรุ้งคือแหล่งอารยธรรมโบราณของไทยเรา ซึ่งมีประวัติศาสตร์มายาวนาน และ สิ่งสำคัญมีจุดเด่นพิเศษก็คือปรากฏการณ์พิเศษทางดาราศาสตร์ ซึ่งปีหนึ่งจะเกิดขึ้น 4 ครั้ง โดยการที่แสงอาทิตย์จะลอดผ่านบานประตูทั้ง 15 บาน
ภาพต่อไปนะคะ ก็เป็นพระนครศรีอยุธยานะคะ จริงๆแล้วจังหวัดอยุธยาเนี่ยมีความเป็นมาที่ค่อนข้างจะยาวนาน
ยังมีสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงก็คือ องค์การยูเนสโกได้ยกให้เป็น
เป็นมรดกโลกค่ะ
มรดกโลกครับ
ภาพต่อไปนะคะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นภาพของคุณจตุพรนุตพงศ์นะคะ สมัยก่อนก็จะเป็นการค้าขายทางเรือ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังสามารถถ่ายทอดการดำเนินชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนได้อย่าง ชัดเจนและแท้จริงทำให้เราเห็นภาพของผู้คนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ตรงริมน้ำนะคะ
ก็ ครบนะครับทั้ง ความมีชีวิตชีวานะครับ และความ มีศิลปะ นะครับของโบราณสถานของเมืองไทยครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นภาพที่น้องสองคนถ่ายเองขอบอกว่ารูปนี้เป็นรูปที่ชอบมากรูปหนึ่งนะครับ ใช้ stop action ได้ดีนะครับ
มาถึงหัวข้อสุดท้ายกับทีมนี้ นั่นก็คือ Civilization กับความเจริญและความทันสมัยที่ทำให้ทุกการท่องเที่ยวในเมืองไทยสะดวกสบายและมีครบทุกรูปแบบที่คนทั้งโลกอยากจะมาสัมผัส
สวัสดีครับ ครับผมสำหรับวันนี้พวกเรา3คนนะครับได้รับโจทย์ Civilization เองถ้าเกิดสำหรับไปคิวเนี่ยคิวคิดว่าถ้าเกิดพูดถึงความศิวิไลนะครับคิวจะนึกถึงที่นี้เลยห้างสรรพสินค้าครับพี่น้ำสำหรับย่านปทุมวันแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเปรียบเสมือนกับลมหายใจทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีต่างชาติเนี่ยแล้วก็นานาชาติเข้ามาลงทุนค้าขายมากมายในย่านปทุมวันแห่งนี้
ครับผมสำหรับภาพต่อไปนะครับ
ก็คือภาพท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
อลังการมากๆนะครับสำหรับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นศูนย์รวมวิทยาการศิลปะต่างๆของชาติไทยเนี่ยไว้ได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลวดลายนะครับเส้นสายลายไทยต่างๆเนี่ยออกมางดงามแล้วก็วิจิตรมากๆครับผม
ใช่ครับผมสำหรับภาพต่อไปนะครับ
ทางด่วนของกรุงเทพมหานครนี่เองที่แห่งนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งสิ่งซึ่งเป็นที่สุดของโลกด้วยนั่นก็คือทางก็บอกว่าเป็นทางด่วนนะครับที่ยาวที่สุดในโลกนั่นคือทางด่วนสายบูรพาวิถีนั่นเองครับผมนะซึ่งเป็นทางด่วนสายบางนาชลบุรีนะครับก็บอกว่า ยิ่งใหญ่และอลังการมากๆนะครับ
เดี๋ยวภาพต่อไปเลยละกันครับ คือภาพ
กรุงเทพมหานครนะครับ
ใช่ครับ
ภาพนี้นะคะก็สื่อถึงตึกสูงระฟ้าค่ะ
ครับ
ทำให้รู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่หลับไหลอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมภาพต่อไปนะครับ เป็นภาพรถไฟฟ้า BTS นะครับ
ทำไมเราถึงเลือกภาพนี้นะคะ เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีทั่วไปตามประเทศต่างๆนะคะ แต่ว่า BTS เนี่ยแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยค่ะ นั่นคือสัญลักษณ์ธงสามสีของประเทศเราค่ะ
ครับผมขอขอบพระคุณมากครับ
ภาพต่อไปเลยครับ
สำหรับภาพนี้เลยครับผมภาพสะพานพระราม8นั่นเองครับฮะซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับ เป็นสะพานที่ทอดผ่านนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง
ภาพนี้นะครับที่
ขาดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับชีวิตนะครับในไลฟ์ของชาวกรุงครับ
มีทั้งแบบภูมิปัญญาไทย มีทั้งสินค้า handmade เนาะ แล้วก็เป็น nightlife แล้วก็อาหารหรือว่าอะไรเนี่ย ราคาถูกมากค่ะ
ชาวต่างชาตินะคนไหนนะมาไม่มาที่ถนนข้าวสารนะครับ ต้องบอกว่ายังมาไม่ถึงเมืองไทยครับ
ภาพแต่ละภาพที่เลือกมาเนี่ยสีสดๆทั้งนั้นเลยนะครับ มันเป็น harmony ในตัวของมันเองนะครับ ก็คือให้เห็นว่าเมืองไทยกรุงเทพของเราเนี่ยกำลังพัฒนาเป็นเมืองที่ civilization นะครับ เพราะว่าภาพสีสดเนี่ยจะทำให้รู้สึกสนุกสนาน รู้สึกไม่อยู่นิ่งนะครับ
ก็สื่อได้ไม่อายใครในโลกว่าบ้านเราก็นะคะความเจริญทุกอย่างก็มีมารวมถึงภาพของทางด่วนยามค่ำคืนนี่สวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะวัดความใหญ่ของโฟโต้อัลบั้มครั้งนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าเราจะสามารถทำลายสถิติเดิมของประเทศจีนที่ใหญ่ถึง4 คูณ 5 เมตรได้หรือไม่
กล้องดูนะฮะ กล้องดูนะครับ โอเคครับ4 เมตรนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
อ๋อได้
ทางข้างเดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นไปทางด้านบนเลยนะ1 เมตรครับ2 เมตรครับ
5ครับ
5 เมตร 6 เมตรครับ4 คูณ 6เราทำลายสถิติสำเร็จนะครับ เป็นโฟโต้อัลบั้มที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ นี่ก็คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเริ่มต้นในวันนี้สำหรับสังคมไทย และขอขอบพระคุณนะครับบรรดาช่างภาพที่ร่วมกันช่วยกันทำให้ภารกิจนี้สำเร็จขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังมีอีก3สถิตินะคะ ที่น้องๆยังจะต้องพิชิตดูซิว่าจะทำสำเร็จหรือไม่นะคะ
ครับ
ติดตามชมได้นะคะ
ใช่ครับ แล้วเราคงจะได้พบกันใหม่นะครับ ในวันพุธหน้า 5 ทุ่มทางโมเดิร์นไนน์ทีวีอย่างไรก็ตามนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับ และขอขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดที่เอื้อเฟื้อสถานที่พบกันใหม่คืนวันพุธหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
ได้ค่ะ ค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ Have a good dream ค่ะสวัสดีค่ะ
Have a good dream ครับ สวัสดีครับ
Have a good dream.